อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของไม้การเลือกเชลโลบางทีเราเห็นลายเส้นอย่างนี้นะเราก็คิดว่าเป็นไม้ธรรมชาติแต่อันเนี้ยมันเป็นไม้ที่ถูกซ่อมก่อนที่มันจะ มาเป็นไม้แผ่นข้างนะครับอันนี้คือลักษณะไม้อย่างเงี้ยเราตัดมาแล้วเนี่ย บางทีมันฉีกใช่ไหม เขาเสียดายเพราะว่าลายไม้มันสวยไงเชลโลตัวเนี้ยแผ่นข้างไม้มันสวย เขาก็จริงๆอาจจะไม่สามารถไปทำเป็นแผ่นหลังได้นะก็เลยว่าเอาไปซ่อมทำเป็นแผ่นข้างเพราะอย่างเงี้ยคุณสามารถสไลด์มา แผ่นบางๆแบบนี้ได้ประมาณสิบแผ่นเลยนะบางทีเป็นท่อนถ้าสมมติว่าเป็นท่อนใหญ่ขนาดนี้นะ ไม้ เกิดมันเกิดจากอะไรมีคนสงสัยแล้วถามมาว่าแตกอย่างนี้ได้ไงเพราะว่า ถ้าเรา season dry เนี่ยคือ ตัดมาจากต้นไม้สดๆแล้วเราไปบ่มข้างนอกนะหลักสูตรเขาก็คือบ่มข้างนอกหนึ่งปี มีหลังคามุงนะแต่ว่าจะไม่มีอะไรป้องกันก็คือลมสามารถผ่านได้สังเกตการเรียงไม้ก็จะทำให้ลมมันผ่านได้ มันก็จะแห้ง หนึ่งปีหลังจากหนึ่งปีก็จะย้ายเข้ามาเก็บข้างในถ้าเป็นไม้ประเภทแผ่นหลังเนี่ยเขาเรียกว่าไม้เมเปิลก็คือเป็นไม้เนื้อแข็งแหละ มันจะต้องใช้เวลาบ่มอย่างน้อยประมาณยี่สิบห้าปี แต่ใครจะไปรอครับยี่สิบห้าปีนี่มัน เลี้ยงลูกโตคนหนึ่งเลยนะมันใช้เวลานานเกินไปเขาคนจีนก็เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยสร้างเตาอบขึ้นมาเอาไฟอังแล้วก็เอาไม้วางข้างๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโมเลกุลของไม้มันปรับตัวไม่ทันมันก็เหมือนกับผิวคนเนี่ยแห้งจะจัดใช่ไหมมันก็แตกใช่ไหมแตกปุ๊บเขาก็ มันก็จะแตกรันยาวอย่างนี้ สิ่งที่รันยาวอย่างนี้ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมคุณจะเห็นเป็นรอยเลยอันนี้คือแตกตามรอยของเขาเลยนะ ตอนที่เราซื้อใหม่ๆเนี่ยเชลโลเราไม่เจอปัญหานั่นหรอกครับแต่พอมันอยู่กับเราไปประมาณสัก ห้าปีหกปี <laughs> มันเกิดอาการนั้นได้แต่ว่าผมว่าเนี่ยตัวเนี้ย นี่เขาเรียกว่าไม้เลวแล้วมันไม่ใช่ไม้ดีแต่ว่าเขาเสียดายไม้นะทรัพยากรไม้มันหายากเราเลยก็เอามามาซ่อมโดยการใช้กาวประเภทนี้นะที่เราซ่อมกัน เราซื้อกาวอย่างนี้มา ไว้กู แล้วก็ทาไปมันติดแน่นจริงๆแล้วกาวนี้ติดแน่นมากครับจะบอกให้เวลาที่เราติดแผ่นหลังที่เราเพาะไม้เนี่ยเราใช้กาวอย่างนี้ไหนนะ ก็จะออกมาอย่างนี้แต่เห็นเป็นเส้นนะ ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นสองชิ้นไออาการนี้ก็คล้ายๆกันก็คือมันแตกอย่างนี้เราก็เพาะไม้แล้วเราก็ไปสไลด์ให้มันออกมาเป็นไม้แบบนี้บางๆแล้วตอนนี้เราก็เอามาใช้กับเชลโลที่มูลค่าราคาถูก ตัวนี้เชลโลราคาไม่แพงเลยเพราะว่าไม้เขาถูกเป็นไม้ที่ซ่อม แต่ปัญหาที่จะเกิดตามมาก็คือจะต้องทำใจครับ เมื่อการเวลาผ่านไปตัวนี้น่าจะประมาณสัก สิบปีน่าจะมีนะ คิดว่านะมันถึงจะมีอาการนี้ปุ๊บแยกออกมา แต่แล้วเดี๋ยวเราจะซ่อมกลับไปที่เดิมครับ โดยวิธีเทคนิคบางครั้งการซ่อมลักษณะนี้ จะต้องเปิดแผ่นหน้านะต้องอธิบายก่อนความยากง่ายเปิดแผ่นหน้าปุ๊บติดปริงเข้าไปตรงนี้ถ้ามันยาวมากแต่อันนี้เดี๋ยวจะซ่อมแบบถูกโดยที่ไม่เปิดแผ่นหน้าแต่ก็ต้องใช้เทคนิคในการซ่อมเปิดแค่ครึ่งเบ้าพอแต่ก็ปิดเข้าไปใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็มาอธิบายเรื่อง การเลือกซื้อเชลโล การเลือกไม้ ไวโอลินเองก็เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณเจอลายเนี้ยแผ่นหลังบางทีเกิดขึ้นกับแผ่นหลังก็มี นี่แผ่นหลังเขาไม่ไม่ไม่มีปัญหานะเพราะว่าแผ่นหลังเห็นแค่รอยแยกตรงกลางเพราะว่าเขาเป็นการเพาะไม้เหมือนกับตัวข้างล่างที่เราเห็น แต่จะไม่เห็นเส้นอย่างลักษณะนี้ ถ้าตัวนี้เอามาใช้กับแผ่นหลังเนี่ย อันนี้อันตราย เพราะว่าเวลาแตกแล้วเนี่ย มันจะกระพือ แต่อย่างเงี้ยมันแตกแล้วไม่กระพือเพราะว่าแผ่นข้าง คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้คร่าวๆ สำหรับเรื่องการเลือกซื้อเชลโล บ๊ายบาย